ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องครับวันนี้ผมก็เจด้าอีกแล้วนะคะเจด้ามาแต่โรงเรียนนะคะบอกคอยจะอัดคลิปให้เบิ่งเพราะว่า ขี้ข้านนะคะแล้วก็เพราะว่ายากแห้งส่วนมากสิยากยากอีหลีนะมื้อนี้นะคะเจด้าก็เฮ็ดอันนี้นะคะผัดกะเพรานะคะเฮ็ดเป็นแต่ผัดกะเพรานะคะแล้วก็มักกินแต่ผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าผัดหมูซื่อๆค่ะบ่มีกะเพรานะคะเพราะว่าขี้ข้านขึ้นไปเอานะคะโอเคสิตักข้าวแล้ว โอสิให้เจ้าเบิ่งเห็นหน้าตาข่อยแล้วก็หน้าตาอาหารเด้อ เห็นอยู่บ่หน้าข่อยนี่ ข่อยแห้งแต่เตี้ยอยู่ เห็นไหมล่ะคะพี่น้อง ฮะ ยังก็ยัง
เดียว 49 บาทนะหมูตัวเดียว
ยังก็จะว่า ซื้อเขาเอา
เขาหอมมะลิโลละ49 บาท
ซื้อเขาเอาบ่อยู่นี่
เขา เขาไห้นะโลละ38 บาท
ซึ่งเขาก็เห็นหน้าเป็น
คนรวยสมากิน
จ้า หาแนวตั้งกันเนาะ
สื่อมากกับหมูบริกินน้ำชาวบ้าน ไปมาเที่ยว
หาบอลตั้งก่อนว่าคนถือให้จะเบิ่งเอา อาจจะกล่องซ่านิดนึงเด้อค่ะพี่น้องคะอย่าหายจะได้เด้อคันอยากเห็นเบิดสุภาพสุตอนเนาะถือเอา มันนัว มันนัวมันแซ่บ เดี๋ยวหน่อยมาแม่ คนนั้นให้จะได้เฮ็ด เขาบ่มากินน้ำกัน เป็นคนเฮ็ดแนวกินแซ่บแห้ง เฮ็ดเป็นแต่อย่างเดียว กับทอดไข่ต้มมาม่า อย่างอื่นก็เฮ็ดเป็น แต่ว่าอาจสิบ่แซ่บนะคะ
เข้าห้องน้ำก่อนนะ พระเจ้ากินเหลือเอาไว้ข้ากินด้วย
สิหากินตอนมันเหลือเผื่อ
ตอนที่
ทำแบบไม่หรอก จะเอากระตามาให้ยืมนะเออ
แล้วตาออกมาได้ มาปิดเลย
โอเคป่ะน่าขอหาบอลตั้งเลย พี่น้องบ้างขอเห็ดแนวกินแซ่บๆขอมักฝีมือจากของเห็ดนี่ ชอบ แซ่บ เมื่อนี้ห่อเขาไปกินโรงเรียนครับพี่น้องคะ กินกับปลากระป๋องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ด แนวกินไปโรงเรียนบ่ได้เฮ็ดแนวกินอีหยังเมื่อคืนนี่ก็เลยออกไปจากบ้านพอดีอีพอกินข้าวเหลือเมื่อคืนน่ะก็เลยเอาข้าวค่ะ เอาข้าวโตจีอีพอกินเหลือค่ะไปโรงเรียนนั่นพี่น้องที่เนี่ยเขาก็ไปซื้อปลากระป๋องมาซื้อปลากระป๋องไปกินกับโมอยู่โรงเรียนนะเพราะว่านัดโมไว้ว่าสิห่อข้าวไปกินแต่ว่าเจ้าของผันลืมนอนตั้งแต่2 ทุ่มยัน ตั้งแต่2 ทุ่มยันตอนเช้าพี่น้องปกติเป็นคนนอนดึกนอนเที่ยงคืนอย่างประมาณนี้ แต่เมื่อคืนนะว่าไหวเมื่อยแห้งเมื่อยกับการเรียนเรียนกับเมื่อย ยายไล่ปลูกกันอย่างง่ายอยากหายเป็นมือจ้ะผมซึ่งงุดหงิดจากของเองนั่นเพราะว่า ตั้งใจว่า สิไปหาตู้ปลามาเอาปลาใส่ตู้ แล้วก็ สิเหตุการณ์บ้านให้มันแล้วแต่สรุปบ่แล้วจักอย่าง บ่ได้ดังใจจักอย่างเลยผมซึ่งงุดหงิดไผเว้าหยังก็อยากหาย ครับ อีกนิดนึงพี่น้องค่ะ ลองไปกันหน่อย เดี๋ยวกินก่อนนิดนึง แซ่บ แซ่บขึ้นยังเห็นไหมครับ ขอเห็ดน่ากินแซ่บ